ด้านของคุณภูมิธรรมเวชยชัยแกนนำพรรคเพื่อไทยซึ่งเมื่อวานนี้ ตอบคำถามถึงประเด็นตั้งแต่เรื่องเขากระโดง ระบุ ตอนนี้คุณอนุทินเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่ไม่มีใครใหญ่กว่าแล้ว ถ้ากล้าทำอะไรแบบนี้ก็ต้องคิดให้ดีๆขณะที่โยงใยต่อไปถึงประเด็นเรื่องกรณีของ ต้องไปถามพรรคประชาชน ตอนที่ไปตกรวมร่วมรัฐบาล ได้หยิบเรื่องเขากระโดงกับหัวสวเข้าไปคุย ก็แปลกใจว่าทำไมเอาไปคุยแล้วเป็นปัญหา พรรคประชาชนอ้างแต่ว่ากระบวนการยุติธรรมมีอยู่แล้วทำไมต้องหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาแสดงว่าพรรคประชาชนอาจจะให้ความสัมพันธ์ไม่เหมือนกับพรรคเพื่อไทย เพราะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ว่าเป็นเรื่องใหญ่มาก ที่ดินกว่า 5,000 ไร่กับคดีหัวสว มีปัญหากับสถาบันรัฐสภา ทั้งนี้ทั้งนั้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแปลกใจตั้งแต่แรกว่าพรรคประชาชนคะแนนเสียงสูงสุด จับมือตั้งรัฐบาลกับเขาได้ทำให้ตัวเองเข้าไปควบคุมได้ คุณสิริกัญญาจะเข้าไปทำกระทรวงการคลังเข้าไปเลย จะทำนโยบายอะไรแต่ทำไมถึงไม่ทำ ก็กลายเป็นว่าเกิดเหตุการณ์อย่างที่บอกไป ยังไม่ตันตั้งรัฐบาลเสร็จเรื่องต่างๆเป็นประเด็นขึ้นมาอย่างที่บอกไป ก็เป็นการโยนไปที่พรรคประชาชนอย่างที่ว่านี้นี่แหละ
คุณอนุทินซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย กับหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านของพรรคประชาชนสองมือในเมื่อจับมือกันแล้วเนี่ยน่าจะคุมทุกอย่างได้นะแก้ไขสิ่งผิดให้เป็นสิ่งถูกซะ ทำสิ่งที่ผิดปกติที่ใช้อำนาจที่เกินขอบเขตไปทำให้ถูกต้องซะไม่งั้นเนี่ย พรรคประชาชนจะตอบประชาชนทั้งประเทศไม่ได้เพราะสองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ประชาชน ทั่วไป รู้สึกอยู่แล้วแล้วมันไปทำให้ บางพรรคการเมืองมีอำนาจล้นฟ้าคุมได้หมดคุมสภาได้คุมฝ่ายบริหารได้การที่มีข่าวว่าเที่ยวไปโทรหา ผู้ใหญ่ใน DSI โทรหากระทรวงมหาดไทยโทรหากระทรวงคมนาคมซึ่งคุมรถไฟเนี่ยอยากให้ผู้สื่อข่าวไปตามรายละเอียด
มีการอ้างว่า ต้องรอคำสั่งของศาลปกครองกลางแต่ก่อนหน้านี้ก็ศาลปกครอง
นี่ฮะก็ประมาณว่าคุณภูมิธรรมอ้างว่ามีการโทรศัพท์ไปหา
ผู้ใหญ่ใน DSI
ในมหาดไทย DSI คมนาคม
กระทรวงคมนาคมซี่คุมการรถไฟอะค่ะ
8:16